มีพี่โม่ตัวเกือบเท่าโปโลเลย พี่พี่
ทำไมมันถึง เล่นผิดทาง
เออ
เอาพี่ไม่ซื้อไอ้นี่โปโลกันเหรอคะไอคอนมันจะได้เปลี่ยน
ไม่มีตังค์ เอาเงินมาหน่อย
หนูซื้อมาสองอันเนี่ยมันค้างอยู่อย่างนี้
เอามาขอหน่อย
ชิคกี้ชิคกี้เบบี้ชิคกี้ชิคกี้บายทลาย
เอ้า ไม่เป็น ออโต้
พี่ไทยยืนเฝ้านิ่ง
เอา
งูจัด
ใคร ใครใครมันยิงใส่ คนกำลังเฟซบุ๊กอยู่
มันมันติดระเบิดที่หนูอย่ามาอยู่ใกล้
วายระเบิดระเบิดบึม
หนู
อืม
เอา
วิ่งหนีคนก็วิ่งตามหนูจัง
เฮ้ยนี่แหละโอ
โอ้ระเบิด้ มาใส่พี่ทำไม
หล่อจังวะ
อุ้ยหนูวิ่งหนีก็พี่ก็วิ่งอุลือก็ตังกับหนู
หลังอุตัง
อุ้ย มานาหมดไว้หายเออเออคนเดียวรับไปสอง
skill สามของลูลูให้ทำอะไรวะ
ไม่รู้ครับอ่านดีครับ
โอ้
ไม่ได้ละ
ไม่กล้าเป้านิ่งไม่กล้า
ดู
เราตายก่อนแล้วกัน
เฮ้ยใครให้ระเบิดมันวะ
เฮ้ยโอ้คาริสตาทำไมมัน fade away อย่างนั้นนะโคตรเท่
มองผมก็ดูออกบ่อยเสือกมองไม่เห็น
โอ้หาโกง รับมานาไปเต็มเต็ม
อ่าเออใช้ถูกจังหวะมันถึงจะเท่เว้ย
อื้อ
อย่างมึงอะไม่เห็นจะเคยใช้สักที
โอ้ สายตาไม่ดี
อืม ทูดาเมจ
เนี่ย
ขอบใจ
มองไม่เห็นครับ
เนี่ยพี่ก็
อีกแล้ว
เฮ้ย ไอ้สัตว์กระโดดย่ำศักดิ์ศรีของคนไทย
ศักดิ์ศรีของชาวหงแดงเอื้อ
อ๋อ
เป็นหลัง พี่ยี่ไปเอาเลยค่ะ
กูลืมไปว่ากูไม่ได้อัพกระโดด กระโดดย่ำเดินไปย่ำเสือที่ไม่กระโดดไม่ได้ก็เหมือนเสือขาหัก
หัว
อาคาริหลุดหรือเปล่าวะไม่เห็นเดินออกมาเลย
นี่ไงอยู่นี่
เอาเลย
นี่ไงเปิดวงบุยบุยแล้ว
เมื่อกี้ก็เปิดวงวงอยู่เลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมทีโม่ต้องโดนติดระเบิดด้วย
เหมือนไส้หนูน่ารักเนี่ย
นั่นแหละ
ผมมันอ่อนแอ
หน้าเหมือนรักเลย เอ้า <laughs> ยิงโฟโล่ไปโดนคนข้างหลัง <laughs> นี่เขาก็เรียกว่าไปเลยใครยิงโดนไปดิ
ไปดิ
ไปดิ
ไปดิจะยก
ไปดิ
ขยายร่างให้เอา
ไอ้เหี้ยอะไรคือ
หนูมีอิทธิฤทธิ์แล้ว
เฮ้ยอิทธิฤทธิ์มายา
เอา
เออโดนอะไรไม่รู้ปักหน้ามาเป็นรู <laughs> เฮ้ยโปเกบอลโอ้หลบได้ทำได้ไงวะ
อืม
โอ้โห
เดินหลบแบบ
เอาเข้ากลาง
ปฏิกิริยา
การขยับที่น้อยที่สุด
ระดับนักกีฬา
เอ้า
ยิงแซนไม่ทัน ยิงแซนเกิน
เอออิทธิฤทธิ์พิชิตมายาอันตีไปเลยเออขอบใจขอบใจเออระเบิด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 เอื้อ
อุ้ย โม
เออ
โมโม
ทำไมมันถึงยังอยู่รอดเอื้อ
เออ
แป๊บเดียว
น่าสัตว์
เอาโปโรคิงออกมาดู
เลยโปเกบอล เอาติดคลิปไอ้ยะ หลบทำไมหลบผลวันไม่ได้วะเอาใครวะไปแล้วไอ้ฟัก
อื อยกเสาได้อยู่ได้อยู่
ซอสฮาร์ดออนไลน์ เอามันขายเขาปีบเมฆไปแล้ว
เออทำของเขาโปโล
อือ ทีเดียวบักคาริสตา
เอาหี ยิงใส่เพื่อนดูโอ้ยไม่ตายวะ
ป้อมป้อมจะแตกแล้วจะแตกแล้วขอป้อมขอป้อม
เอา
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 เอายิงป้อมทำไมมาตายวะ งงแป๊บ
ไปแล้วอ่ะ มีมัตตยี
แต่นั้นแหละ ยิงเร็ววะ
เอาทำไมทำไมผมตายเออ อะไรเนี่ย
พี่หนูหิว
เฮ้ย
เฮ้ย
โถเอ้ย โถเอ้ย
เฮ้ย
สกิลสามกดให้เพื่อนได้ได้ด้วยอ๋อเปิดเกาะโอ้ว่าอยู่
เปิดเกาะไงคะหนูบอกพี่พี่พี่คิ้วหนูหน่อยสิ
จำ ได้จะบอกว่าให้กดใช้ใส่อาคาลิ
ปื้อ
ก็มันเป็นตายนะคะ อืม มันก็เอาไว้แทงคน เฮ้ยตายเลยคุณซีเวีย
เหรอทีโมหาย
ซีเวียตายเสกมัตตยีก็ได้ค่ะ
ยิงมันปันเอือ
โอ้ยยิงไม่ได้
เออ
พยายาม
ยิงมัน
อือ
เลย
แทงเลือดสาด
โอสคีอัพเลย
ไปแล้วครับ โอ้โห
เออสไลด์บางที
โอ้โห โอ้โห
สายลม
นี่มัน นี่มันเซฟโฟซาคิเซฟ โอ้โห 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 โอ้โห
ต้องรออย่างใจเย็นๆ
ดูยีด้วย
เดี๋ยวปลาไม่โดน
เออแรงเนาะ
ขอฮิวหน่อยขอฮิวให้หน่อย
ฮิวฮิวเลยเหรอใครฮิววะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ฮิว
ตามบอดแล้ว
ฮิว
เออ
เอาสกิลไม่ได้
เออ
ถอยถอยถอย
บอลบอลเออ
เฮ้ย
เฮ้ยโปโลคิงมาแล้ว It is my turn
เฮ้ย
Pay back Time to pay back เอ้าทำไมมัน อะไรวะเนี่ย เอ้า
ตายเกิด
อะไรเกิดสิ
Time to pay back พ่อมึงเลย
ทำไมถึงตาย เฮ้ย pay back Pay back yeah
เออ
Good job man Fuck him
ติดระเบิดตายแล้วนะ โอ้ยตาย
No I'm immortal
เตะมันดู
นี่อะไรของมึง
อยู่บ้านอยู่ใกล้กันเนี่ย
<laughs>
Hey kill him
มีคัมมิ่งกันแล้วนะ เออ
What are you doing man So stupid guys
ดีนะกระโดดหลบทัน
ต่อยกูตาย เอ
เออช่วยด้วยเออ
เออมันคนมาช่วยก็จะบินไปด้วย
สู้อะไรเขา
แต่มาดู
อย่าคนไม่ช่วยอย่าไปตาย
เออ
เปิดเออ เอามัน
เสก
เอา เอาอาคาริพุ่งไม่โดน
อืม ทำไมมันเลือด damage ไม่พอวะ
มันอันนั้นมันแชร์ damage กันที่
น้ำเหม็นมันกลางเนี่ย
มาเอากูแน่เลย
ที่ ไปแล้วกู
ไปนะกู
อืมเหยียบเห็ดด้วยโชคดีฮะเฮ้ย
เอากด skill หนึ่งไม่ทันให้ตายเถอะ งั้นได้ double kill แล้ว สัญญาไม่ทันด้วยเพราะกด skill หนึ่งไม่ทันว่า skill หนึ่งก่อนค่อยสัญญา ทีมเรามีโปโล้คิงเลย
โอ เฟดอเวอีกแล้วที่สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยคาริช โอ้คาริสตาทำไมเดินมาอย่างนั้น
เอ๊ะ โอเคสัตว์
เฮ้ยมาแล้วไม่เอาขอยาพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเอา มันตียัดหน้ามัน
โอ้
เออ
ระเบิด
กูไม่เข้าเลย
มันตะกี้มีใครอยู่
<laughs> กูถอยกลับเลย
อย่าถอยไปก็ถอยเลยอู้ตายแน่เลย
เสก
จะทำอะไร
อันติ
มันเป็น
ก็ได้
ดักมัน
เป็ดค่ะเสกสิ
ไม่เซก
กิมสองใส่มัน
เสกกบ
กับพ่อเป็ดวิ่งเร็ว
ค่ะ
ได้
พี่วิ่งแล้วใส่เกาะตัวเองพี่ค่ะ
เย้ยฆ่ามันคิวฮิม
เอา ยังไงเอามันไม่ยอมอีก
ไม่ตายไม่ตายโอ้ทีสองที
คิว คิวเอา เออเสือไปแล้วกลับไม่ได้ด้วยไอเสือ
แต่
เสือ
ติวปิด
เอา
ไลออนคิง
เอามันจะตายเกิดเออเออ
เอาโปโรมา
โอ้ยขอโทษ
โยนโปโรจอจอ
เออ
เอ
ดู
อฆ่าได้ตัวหนึ่งก่อนที่จะตายฆ่ามันทีเมอร์ ทีมา
ทีโมโปโรหน่อย
ทีมาโยนโปโลไป
เออ
เอาทำไมมันผ่านคลิปตัวแดงไปได้วะโปโลเอ้ยโปโปโล
เอาตายดิ
แอร์จับอยู่ด้วย
นี่ไง โดน
มาแล้ว
ต้องพาตีกิน
T can't T can ไปแล้ว
อู้หู
บร
ใคร
โอ้
เฮ้ยมันจะ
ที่นี่
อ๋อกูเปิดอันติให้มึงตีไม่ใช่ให้มึงวิ่งหนีเออ
เอา นี่มันตัวทอง
เดี๋ยวหนูจัดการให้
เออ โอเคโอเค it's okay Let's end this no ใครพาวิ่งเข้าไปใน
เอา
ขึ้น
ป้อม
ไปโดน
เกมนี้ไม่ได้
เลเซอร์ ตาย
โนไม่ตาย
เอา
Yeah good job
วิ่งได้ซะหน่อย
เย้ชนะ
everyone ชนะ
โอ้